สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 21 พฤษภาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี่เองนะคะ เราจะมาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลนั้น ดาวศุกร์กลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 30 มกราคมทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีพลังงานกระปี้กระเป๋าและเริ่มลงมือทำงาน บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆ ได้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะดาวประจำตัวของคุณเดินหน้านั่นเองนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะ ยังมีดาวยูเรนัสอยู่ในตัวชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ทำให้ตอนนี้ คุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเมื่อดาวยูเรนัสเริ่มเดินหน้าก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ มีเรื่องราวให้เปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกนะคะ ปฏิวัติการทำงานเริ่มหันมา สร้างอาชีพในแบบที่ตัวเองต้องการมากขึ้นนะคะ บางท่านมีการออกจากงานเพื่อมาทำ ตาม ความฝันกันเลยทีเดียวนะคะ ให้ระวังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่รอบๆตัวนะคะ การเผยแพร่หรือโปรโมทงานบางอย่างออกสู่สาธารณะ จะเกิดการผิดพลาดได้ ด้วยเพราะดาวพุธยังเดินถอยหลังอยู่นะคะ ให้ระวังเรื่องการลงทุน ใช้เงินที่ผิดพลาด ได้รับข่าวสารล่าช้าหรือเลื่อนออกไปนะคะ ไว้ด้วยนะ และหากต้องการลงทุนหรือเริ่มทำงานสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ให้รอหลังวันที่ 3 กุมภาพันธ์ไปก่อนจะดีกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางไพ่ทาโร่นั้น ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือน กุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น เป็นไพ่แทนตัวด้วย ไพ่วัฏจักรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องราวที่จะต้องวนเวียนคิดไม่ตก มีเรื่องราวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่นะ เพราะว่าความที่เป็นวัฏจักรนะ แล้วเป็นไพ่ infinity นะคะ ก็คือเท่ากับว่าถ้าคุณเคยเหนื่อยงาน คุณก็จะได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ balance ชีวิตตัวเอง ให้ดีมากขึ้น อะไรที่เคยดีอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะแย่ลง และอะไรที่กำลังแย่ลงก็ทุกๆอย่างมันกำลังจะดีขึ้น เป็นการที่หมุนเวียนตามวัฏจักรต่อไป จากการที่คุณเหนื่อยใจนะคะ มีความเหนื่อยล้าจากเรื่องราวต่างๆ ที่คุณเผชิญมานะ เนี่ยเป็นไพ่พักผ่อนนี้นะคะ แล้วยังมีไพ่ขันติที่คุณอดทนอดกลั้น และยังรู้สึกว่า คุณ ไม่โอเคในตัวเองมากเลยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้คุณเนี่ยต้องมีสมดุลในชีวิตด้วยนะคะ ตอนนี้คุณน่ะกำลังเริ่มต้นสร้างสมดุลในชีวิตใหม่ สังเกตไหมคะว่า ตัวคุณนะได้ทั้งไพ่วัฏจักร นะคะ แล้วก็เริ่มได้ทั้งไพ่สมดุลในชีวิตนะคะ เหมือนกับถ้าเทียบกับไพ่หลัก อันนี้ก็จะเป็นไพ่บอสซ่าทาโร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตีความของเขาก็จะอิงจากไพ่ทาโร่หลักด้วยก็เท่ากับจะเป็น2เหรียญและ2ดาบนั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับดวงดาวเนาะ เพราะชาวลัคนาราศีพฤษภคุณกำลัง มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ นะ แล้วก็มีความสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เนี่ย มีไพ่ความสนุกสนานและมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะเกิดจากความเพียรพยายามของคุณด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำทุกอย่างด้วยความสนุกสนานและความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ในเรื่องการงานก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่สิ่งที่จะเป็นตัวขัดขวางของคุณก็คือคุณรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่พร้อมอ่ะ คุณเริ่มต้นใหม่อยู่ นะคะ คุณเริ่มต้นใหม่อยู่ คุณกำลังเป็นเด็กที่อ่อนแอ คุณต้องการคนที่เป็นคู่หู คนที่สามารถคอยผลักดันเป็นกำลังใจช่วยเหลือให้คุณ ให้คำแนะนำคุณในทุกๆด้านเพื่อที่จะให้คุณก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้นั่นเองนะ บางทีนะคะ คุณอาจจะต้องเริ่มต้นก่อน และระหว่างทางที่คุณกำลังเพียรพยายามทำทุกอย่างด้วยความสนุกสนาน ต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะ เพราะว่าคุณมีไพ่เหมือนกับเป็นไพ่5เหรียญในไพ่ทาโร่หลักนะคะ รู้สึกเศร้าสร้อยน้อยเนื้อต่ำใจและรู้สึกอดทนเก็บเอาไว้นานแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยออกไปนั่นเองนะคะ มองทุกอย่างให้เป็นภาพกว้างนะคะ เพราะมันเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ ระหว่างทางที่คุณกำลังทำเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะขาดเพื่อนคู่หูคู่คิด นะคะ คุณรู้สึกไม่มั่นใจ แต่บอกได้เลยว่าระหว่างทางที่คุณมุ่งมั่นพยายามและตั้งใจที่กล้าก้าวเดินออกไปแล้วเนี่ย คุณจะได้เจอ นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเพื่อนร่วมทางที่ดี คนที่คอยสนับสนุนและผลักดันให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ตามช่วงจังหวะเวลาของแต่ละขั้นตอน ในการพัฒนาตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ จากการที่คุณออกไปลงมือทำหลายๆอย่างนะ ใครที่กำลังตกงานคุณกำลังจะได้งานเริ่มต้นใหม่นะคะ จากความพยายามของคุณนั่นเองนะ อย่าท้อนะคะ สู้ๆนะ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็กลับมารายงานผลแม่หมอได้บ้างนะ ในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ และในเรื่องการเงินเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณอาจจะต้องหมุนเงิน ดูแลเงิน จนคุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจว่าทำไมการเงินของคุณในเดือนนี้เนี่ย มัน ไม่โอเคเลย มีเท่าไหร่ก็หายไปหมด มีเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะคะ บอกได้เลยว่า มันเกิดจากสภาวะของคุณที่บางทีคุณใจดีเกินไปนะ จากการที่คอยให้ความช่วยเหลือ คนในครอบครัว คนที่คุณรักนะคะ และการใช้จ่ายเพื่อความสนุกสนานของคุณเองในเดือนนี้ ที่จะเป็นตัวที่จะนำพาให้การเงินของคุณสะดุดและติดขัดได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้บริหารให้ดีในเรื่องการเงินนะคะ เพราะ ถ้าเกิดบริหารไม่ดีมันก็จะยังเครียดอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณบริหารให้ดีแล้วก็ ทุกๆอย่างจัดสรรให้ดีด้วยความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจใช้ทักษะความสามารถของคุณนะคะ ที่มี สร้างรายได้และช่องทางเพิ่มอะไรที่คุณไม่เคยทำคุณหัดใหม่เรียนใหม่เรียนรู้ใหม่ ไม่เคยทำ Lazada Shopee หรือขายของออนไลน์ พัฒนาทักษะอะไรขึ้นมาก็ลองทำไปเลยค่ะ ด้วยความสนุกสนานนะ ถือว่าเฮ้ยชีวิตเรามีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลง มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเริ่มต้นใหม่ ทุกคนต้องเริ่มต้นก้าวใหม่มาทุกคนนะคะ ไม่มีใครเก่งแต่เกิดนะ เรื่องการเงินก็เช่นกัน คุณก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดไปก่อน เนาะ คุณพักได้พักไปก่อนนะคะ ไม่งั้นคุณจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายในการหาเงินมาก และคุณจะไม่มีความสุขในการหาเงิน ถ้าคุณเชื่อในเรื่องพลังงานมองโลกในแง่ดี ปรับสมดุลชีวิตให้ดีนะคะ ทุกๆอย่างทำตัวเองให้มีความสุขและมีความเชื่อว่าเงินอยู่รอบตัวคุณเสมอ คุณดึงดูดเงินได้เสมอ และคุณสามารถ หาเงินรักษาเงินด้วยตัวของคุณเองได้ทั้งหมดนะคะ คู่ควรที่จะได้รับเงินก้อนนั้น คุณจะได้รับเงินเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดฝันและมาเรื่อยๆตลอดเวลานั่นเองนะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือน กุมภาพันธ์นี้ก็บอกได้เลยว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสภาวะเหนื่อย อ่อนล้าอ่อนแรง ทั้งแรงกายและแรงใจนะคะ จากการพักผ่อนไม่เพียงพอคิดมาก ออกไปทำกิจกรรม activity ในการทำงานมากจนเกินไป เข้าสังคมมากจนเกินไปจน เสียสมดุลชีวิตนะคะ นั่นเองนะ ยังไงก็ตามนะ ก็ขอให้ระวังให้ดีนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดคุณบริหารสุขภาพของคุณไม่ดีแบบนี้นะ บางทีนะ คุณมาตรวจเจออีกที คุณอาจจะเจอโรคอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดฝันได้นะคะ สุขภาพเสียไปแล้วเนี่ย ยากที่จะรักษากลับคืน ดังนั้นแล้วรักษาเขาให้ดีก่อนที่เขาจะเป็นจะดีกว่าที่ ทำให้คุณมา ต้องเสียเงินดูแลรักษาในเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะสุขภาพไม่มีอะไรให้คุณเปลี่ยน รักตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ใครที่กำลังป่วยอยู่ก็ ขอให้พักผ่อนให้เป็นเวลานะคะ ดูแลอาหารการกินให้ดีในทุกๆอย่าง และทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะ ปกติให้ได้นะคะ ขอให้อดทนนะ อดทนหน่อยนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนนะชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะบางทีคุณมีความดื้อรั้นในตัวเอง คุณคิดว่าคุณแข็งแรงคุณประมาทนะคะ เลยทำให้เกิดสภาวะสุขภาพในตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องยอมรับความจริงว่าตัวคุณเป็นคนเริ่มทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะ รักตัวเองให้เยอะๆ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็บอกได้ว่าในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็เริ่มเปิดใจนะคะ ให้เรียนรู้ คนใหม่ๆที่เข้ามาบ้างนะคะ แต่ถามว่าเปิดใจ 100% ไหมคนโสดยังนะคะ เพราะคุณยังมีความรู้สึกคิดถึงคนเก่า คิดถึงความทรงจำครั้งเก่า แล้วคุณยังไม่ยอมปล่อยวางเขาออกไปนะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ว่าอะไรคุยเพื่อความสนุก แต่ไม่ได้คิดที่จะคบให้ เป็นจริงเป็นจังนั่นเองนะคะ ก็ไม่เป็นไร คุณจะได้เจอคนใหม่เข้ามาอีกเยอะนะคะ จากการที่ออกไปทำ กิจกรรมร่วมกันกับคนอื่นนี่แหละ แล้วเดี๋ยวคนคนนี้ ก็จะช่วยให้คุณ balance ความสุขในชีวิตความรู้สึกของคุณได้เองก็เปิดใจเรียนรู้กันไปนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ความสนุกสนานเนี่ยบอกได้เลยว่ามีคนเข้ามาติดพันคุณมาชอบพอคุณ นะคะ เปิดใจดูนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ บอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานะที่รู้สึกว่าไม่มีคุณค่า และเขาไม่ให้เกียรติคุณ นะคะ ยังไงก็ คุณสามารถตัดสินใจทุกอย่างได้นะ เพราะว่ามันเป็นความ เพียรพยายามที่คุณรู้สึกว่าคุณพยายามมาเยอะแล้ว จนคุณรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนเขาก็ไม่สนใจคุณไม่โอเคกับคุณ คุณก็เลย ฉันไปดีกว่านะคะ แต่บางคนนะที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้นะ คุณก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพยายามบางทีเขามีเจ้าของอยู่แล้วคุณก็จะพยายามแย่งเขามา อันนี้ ก็ขอให้ทบทวนให้ดีนะคะ เพราะบางทีการเข้าไปอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่ตั้งแต่แรก ยังไงความสัมพันธ์ ก็ไม่ยั่งยืนนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์แบบไหน สิ่งนั้นดีกับคุณที่สุดเสมอ แต่ไม่ใช่ในทางที่ผิดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์นะคะได้เดินทางออกไปเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจร่วมกัน พบเจอกัน ไปสนุกสนานทำกิจกรรม activity ร่วมกันทำให้คุณ รู้สึกมีความสุขความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ ได้พักผ่อนและเติมพลังกายพลังใจพลังชีวิตของคุณเยอะมากกว่าเดิม นะคะ คนที่มีปัญหาทะเลาะกันอยู่ก็จะได้ปรับความเข้าใจกัน บางท่านนะคะจะได้รับ สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้คุณมี เรื่องราวที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันมากขึ้นนะ อดทนและดูแลตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าคุณจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ได้ด้วยนะเนี่ยเป็นไพ่ลืมตาดูโลก นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นคุณมองลูกเจี๊ยบนะเพราะฉะนั้นคุณจะมีบุตรได้นะคะคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไหม ก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกกันนะคะ ถ้าใครคิดที่จะแต่งงานนะเพราะว่าคุณสองคนก็จะมีแผนที่จะวางอนาคตร่วมกันไว้เยอะขึ้นกว่าเดิมคุยกันมากขึ้นนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรที่เป็นปัญหาที่กำลังเก็บมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณอึดอัดใจนะชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องเกี่ยวกับคู่ของคุณคุณจะขันมาปรับความเข้าใจกัน ให้มีความสมดุลมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มองเห็นแก่ส่วนรวมมากเกินไปบางทีจนลืมใส่ใจตัวเองนะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะให้ความสำคัญกับคู่ให้เกียรติคู่มากเกินไปจนกลายเป็นคุณเก็บกดไว้เองดังนั้นแล้วคุยกันให้ดีๆนะคะในเรื่องความรักของคนที่มีคู่แล้ว ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้นะคะ นิสัยอะไรของชาวลัคนาราศีพฤษภ ที่จะต้องระมัดระวังในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หรือไพ่เขาอยากจะบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างใบแรกนะคะ ขอให้คุณมีสติอดทนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่าง ให้ดีอำนาจคุณมีอยู่ในตัวและอยู่ในมือของคุณเองดังนั้นแล้วเนี่ย เดินให้ถูกทางพาให้ถูกทิศนะคะค่อนข้างที่จะเป็นใบขยายนะ ของความมุ่งมั่นพยายามนะคะแล้วก็ เพียรพยายามนะคะมีความมุ่งมั่นและมีความเพียรพยายามนะดังนั้นแล้วก็ ขอให้คุณปรับสมดุลให้ดีนะคะเพราะไพ่ชาริออต เป็นสิ่งที่คุณจะสำเร็จอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักสุขภาพการงาน อยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจและการอดทนใช้สติเดินให้ถูกอย่างช้าๆและมาระมัดระวังรอบคอบหนทางของความสำเร็จไม่ง่ายนะคะและใบต่อมานะ อย่าใจร้อนนะคะอย่ายึดติดว่าตัวคุณมี เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆที่คนอื่นต้องการนะคะเพราะบางทีเนี่ย คุณไม่ได้มีอย่างที่เขาคิดเขามองว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่พร้อมอย่างที่เขา หวังนะคะเครื่องมือเครื่องไม้ตัวคุณยังไม่มีความพร้อมมากพอดังนั้นแล้วอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมคุณยังไม่โอเค ไปสำรวจตัวเองนะคะแล้วปรับปรุงมันใหม่เนาะเดือนนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดด้วยนะคะเพราะคำพูดค่อนข้างที่จะมีผลสำคัญในการได้งานและประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างนะเป็นเมจิเชียนด้านมืดก็จะมีความหลงตัวเองบางอย่างอีโก้ที่ว่ามองว่าตัวเองดีตัวเองเจ๋งอย่างนี้นะคะที่จะต้องระวังนะ และใบสุดท้ายนะคะ โอ้ Tower ด้านมืดนะคะ ก็คือการดื้อรั้นไม่ฟังใครนะคะ คุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรที่แบบ บอกได้เลยว่าจะเปลี่ยนสถานะชีวิต ของคุณไปตลอดกาลอะไรที่มันเดินมาบนพื้นฐานที่ไม่มั่นคงอยู่แล้ว คุณจะถูกพังทลายทิ้งเลยนะคะ ทิ้งแบบไม่เหลือซากตั้งแต่ฐานยันเบื้องบนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่เราบอกว่าระวังด้านมืดความดื้อรั้นของตัวคุณเองที่ไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมปรับทุกอย่างจะทำให้คุณพังทลายในชีวิตได้นั่นเองนะคะ อย่าดื้อรั้นในหลาย ๆ อย่างนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยความที่คุณเป็นราศีธาตุบัวและยังเป็นธาตุดินแล้วยังเป็นราศี fix sign ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นราศีมั่นคงนั่นเองก็จะมีความดื้อรั้นดันทุรังสูง ก็บอกได้เลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณก็เตรียมรับมือ ในจุดที่คุณไม่คาดคิดได้เลย ถ้าคุณไม่ยอมโอนอ่อมผ่อนตาม และยังยึดในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะ จักรวาลต้องการแนะนำอะไรให้พรอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ พรแห่งความเบิกบานนะคะ จงมีความเบิกบานในทุกๆด้าน มีสายตาที่มองโลกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอนะคะ มองทุกอย่างในแง่ดีบ้าง มองทุกอย่างให้เป็นความสุข เหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ เป็นความสนุกสนานนี่ใบนี้เห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมองทุกอย่างด้วยความสุขเบิกบานและสนุกสนานสร้างพลังงานดีๆ ให้ตัวเอง คุณมีพรแห่งความน่ารักตรงนี้อยู่นะคะ ใช้ให้มันให้เกิดประโยชน์ พรแห่งสายลมนะคะ ใบต่อมาและเป็นพรแห่งสายน้ำเดือนนี้เขาบอกได้เลยว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ให้คุณปรับเปลี่ยน โอนอ่อน ผ่อนตามให้เหมือนสายลมและสายน้ำนะคะ ที่ทุกๆอย่างเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปได้เสมอไม่ว่าอยู่ในสภาวะไหน แล้วทุกๆอย่างของคุณนะจะราบรื่นในทุกๆอย่างนั่นเอง เพราะสายลมและสายน้ำไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนสายลมไม่เห็นตัว แต่เขาอยู่รอบๆตัวคุณเสมอสายน้ำไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน หรือน้ำไปอยู่ในของเหลวที่เป็นรูปร่างของเหลวไปอยู่ในรูปร่างแบบไหน จับให้อยู่ในแก้วก็จะเป็นทรงแก้ว จับให้อยู่ในขวดก็จะเป็นทรงขวด แช่แข็งก็จะเป็นรูปร่างตามที่คุณนำไปใส่น้ำไว้แต่แรกและแช่แข็ง ดังนั้นแล้วตัวคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นพรของธรรมชาติตรงนี้ด้วย เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอให้ใช้ พรที่ท่านให้มาให้ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่บำบัดเงินนะคะ ต้องการแนะนำอะไร เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง นะคะ ใบแรกก็คือนะคะ พยายามอย่าคิดทุกอย่างในเรื่องลบนะคะว่า ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ตัวคุณก็เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตคุณต้องแย่อยู่อย่างนี้ เงินต้องทำมาทุกความด้วยความลำบาก ทุกอย่างเนี่ยฉันหามาด้วยความเหนื่อยยาก ฉันไม่ยอมให้ใครเอาไปหลอกอย่างเงี้ย หรือคุณทำได้มาแบบ ไม่มีอะไรที่มาได้ง่าย ๆ ไม่มีอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยการที่ ทำในทางที่ถูกแบบนี้นะคะ ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องการเงินขอให้คุณพูดคำย้ำคิดเชิงบวกว่าคุณสามารถหามาได้ทุกอย่างได้ทุกทางและทำดีได้เสมอ เงินของคุณเข้ามาหาได้ง่ายเสมอ นะคะ นี่ นะ มองพูดเชิงบวกบ่อยๆนะคะ และทุกๆอย่างนะ จะทำให้คุณ มีความสุขในเรื่องเงินได้มากขึ้นลองดูนะคะ และจิตขอบคุณนะคะ จิตขอบคุณเนี่ย ก็ ต้องหมั่นขอบคุณสรรพสิ่งรอบข้างนะคะ หมั่นขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนคุณให้ดีนะคะ และเพียงพอพอใจใน สิ่งที่คุณกำลังมีนะชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณ รู้สึกพอได้แล้วกับความพยายามขวนขวายในจุดทุกอย่างที่คุณกำลังทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอบคุณชีวิตของคุณ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้สนับสนุนให้คุณ ผลักดันไปถึงสุดความสำเร็จณปัจจุบันนี้มีหน้าที่การงานตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ และใบ สุดท้ายนะคะว่า คุณน่ะเลือกได้นะคะว่าคุณจะต่อยอดหนี้หรือคุณจะต่อยอดเงินนะคะ เงินของคุณสามารถหามาเองได้ด้วยความสามารถของตัวเองฉันรักษาเงินได้ ฉันสามารถลดหนี้และปิดหนี้ได้ และรู้จักพอในจุดที่ฉันมีอยู่ ฉันเพียงพอแล้วในชีวิตตรงนี้นะคะ คุณเลือกได้นะ ว่าจะลดยอดหนี้ ของคุณทำบัญชีออกมาเลย ว่าจะปิดตัวไหนก่อนนะคะ หรือคุณจะเอาเงินที่คุณมีอยู่ที่หามาได้นี้ไปต่อยอดให้เงินงอกเงยออกดอกพืชผลและช่วยเหลือผู้อื่น ให้ดีต่อไป ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอและแชร์ให้เพื่อนๆ เข้ามาดูมาชมรับพลังงานดีๆ กลับไปกันทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุขมากๆ แฮปปี้ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนี้ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ